ก็วิธีการปรับกาครับไอตัวนี้กาเรามันจะไม่มีขีดนะครับแล้วก็ขีดแม่งเองเลย ขีดแม่งเราจะลงแรก เราจะลงให้มันแบบเนียนไม่มีคลื่นให้คลื่นน้อยที่สุดนะครับ
นะครับเดี๋ยวครับไม่โฟกัสมาแล้วครับ
อันนี้ขีดเอาขีดตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็หมุนไป อันดับแรกผมจะใช้ step ผมนะ หนึ่งรอบแล้วก็ความบานความแรงของมันเนี่ย ผมก็ใช้แค่หนึ่งรอบเพราะงานเรามันงานมอไซค์นะครับ ปริมาณลม ก็อยู่ที่เราดูว่ามันเนียนหรือไม่เนียนนะครับ และเกิดเราใช้ตัวนี้นะครับ เจ้านี้เขาจะลาออกมาจาก ของนิปปอนนะครับแล้วเขามาทำกันเอง ราคาถูกได้เงาวับ เดี๋ยวเราจะพ่นให้ดูเลยนะครับ แป๊บนึงครับใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวตาย ต้องปรับลมพอดีนะครับไม่งั้นจะเป็นหางแรกครับ เดี๋ยวเอามาเป็น เยอะไป ก็ปรับไปเรื่อยนะครับให้มันดูเนียนๆ เอาแม่งเลย พ่นรอบเดียวมันจบเลยนะครับ ต้นไปปรับการไม่ได้นะครับแล้วแต่ความเก่าครับ แต่ว่าปริมาณปล่อย ตัวเนื้อแลกเกอร์เราไม่ต้องไปปรับนะครับเรา ยืนเท่านี้ ความลมเรามีแรงเท่านี้เราใช้เท่านั้นนะครับ เรียบร้อย จบแล้วครับก็ จบแล้ว ก็วิธีการลงแรงนะครับ ผมศึกษามาจาก ช่องประธานสุทธิธรรมนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับผมก็ศึกษามาจากแกเนี่ยก็ การลงแรกเราก็เนียนขึ้น มันอยู่ที่การเรียนรู้นะครับ ดูได้หลายช่องครับผมก็ดูหลายช่องเหมือนกันแต่หลักๆผมดูช่องประธานสุทธิธรรมนะครับพอดีแกเป็นคนอุบลเหมือนผมด้วย <laughs> แล้วก็อันนี้ครับตัวน็อตที่เราอันนี้ตั้งแต่ที่แรกนะครับที่เราเสียบไว้นะครับ เราต้องแกะออกก่อนนะครับอย่ารอให้มันแห้งนะครับไม่งั้นแม่งหลุดเป็นแผ่น นี่เราก็ต่อออก นี่ต่อออกแล้วก็เอาออกนะครับ เย้ย นี่แล้วก็ออก นี่ เราจะได้น็อตสีแต่งขึ้นมานะครับ <laughs> แล้วก็ออกนะครับ เสีย เนี่ยวิธีการทำสีก็ไปดูที่ช่องประธานยุติธรรมเลยนะครับ แกจะค่อนข้างละเอียดมากนะครับ เราเข้าใจง่ายนะครับ การพ่นสีไม่ต้องแพงนะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะ ใช้ได้หมดครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำพรนะครับโดนสีครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็ การลงแรกเราก็จะเนียนๆประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็น่าจะเนียนๆสุดๆแล้ว จะมีคลื่นนิดหน่อยไม่เยอะถ้าเราปล่อยปริมาณ เนื้อสีเยอะ มันก็จะทำให้เราเป็นคลื่นเยอะ ถ้าปริมาณเนื้อสีเยอะเราก็ต้องใช้ลมแรง แต่ปั๊มลมเรามีแค่นี้ เราก็ต้องทำให้มันเข้ากับปั๊มลมนะครับการพ่นสีกับปั๊มลมต้องสัมพันธ์กันนะครับ นี่ครับก็จะเนียนเนียนก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ อาจจะเนียนไม่มากแต่ก็ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็โอเคแล้ว ถ้าเนียนกว่านี้ก็ ไม่รู้พูดยังไงแล้วล่ะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆลองทำดูแล้วกันครับโอเคครับสวัสดีครับ